สวัสดีจ้า พี่น้องทุกทุกคน สวัสดี FC มีดโต้ตาแว่น ที่คิดฮอดคิดถึง นะคะ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดบอง มีดบองกับมีดแคมจิ๋ว ค่ะ มีดบอง มีดแคมจิ๋ว มาเบิ่ง นี่เนาะค่ะ อันนี้มีดบอง มีดบองด้ามประกบ อันนี้มีดบองด้ามประกบเด้อค่ะ อย่างเงี้ยน้องเอาเบิ่ง ให้เบิ่งใกล้ๆ มีดบอง ค่ะ มีดบองด้ามประกบ 2.6 คูณ 2.6 คูณ 6 นิ้ว ราคา 400 บาท นี่ มีดบอง 2.6 คูณ 6 นิ้ว ราคา 400 บาท ด้ามประกบค่ะ ถ้าแม่นด้ามสวม ด้ามกั้นก็ราคาก็ลดลงมาหน่อยหนึ่ง นี่ด้ามประกบ นี่ค่ะ เบิ่ง เบิ่งทุกด้านเลยค่ะ นี่ มีดบอง ค่ะ ด้ามไม้ประดู่ สันหนา 3 ถึง 4 มิล มีดบองด้ามประกบ ต่อมา มาเบิ่งมีดแคมจิ๋ว อันนี้ มีดแคมจิ๋ว 1 คูณ 6 นิ้ว 1 คูณ 6 นิ้ว ราคา 400 บาท นี่ สองอันนี่ ราคา 400 บาทเท่ากันค่ะ เพราะเป็นด้ามประกบ ราคา 400 บาท นี่ค่ะ มันเอาให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ 400 บาท นี่ เบิ่ง อันนี้สันหนา เบิ่งค่ะ มีดแคมจิ๋ว อันนี้สันหนา 5 มิล สันหนา 4 ถึง 5 มิลนะคะ นี่ มีดแคมจิ๋ว ราคา 400 บาท เบิ่งทุกทางเนาะ คมบางบางค่ะ คม ให้เบิ่งทุกด้านทุกทางเลยค่ะ ด้ามไม้ประดู่ ด้ามไม้ประดู่นะคะ พี่น้องสนใจ พี่น้องสนใจมีดบอง มีดแคมจิ๋ว โทรมาหาตาแว่นยายนงได้ที่ 093-496-3852 ทั้งสองนี่ทำจากเหล็กแหนบนะคะ ทั้งสองอันนี้ทำจากเหล็กแหนบ รับประกันคุณภาพเลยค่ะ ยายนงรับประกันคุณภาพ ความคม คมกริบ คมกริบเลยค่ะ คม ต้องเว้าถึงเรื่องความคม บ่ได้สาธิตการใส่ ทดสอบคมมีดให้เบิ่งเนาะค่ะ สนใจโทรมาหาตาแว่นยายนงได้ตามเบอร์ที่บอกไปเด้อค่ะ หรือว่าสนใจมีดใดก็โทร หรือส่งรูปมาให้ตาแว่นยายนงเบิ่งก็ได้ ว่าทรงนี้ทรงนี้ ตีให้ได้หมด ขอให้บอก มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีจ้า